ขาก็ปวดตาก็ไม่เห็น ไปไหนก็ลำบากล้มลุกคลุกคลานเนี่ยชนตรงนี้จนหน้าผากจุดเนี่ยแล้วเนี่ย โอ้เอารองไว้เตียงเตียงที่ทำต่อน้องสาวอยู่ แต่ก่อนเคยมีบ้านอยู่แต่ก่อนมีก็มี ตัวผู้ตัวผู้ตัวดูหมัดด้วยลูกหมัด นอนอยู่ในรัง นี่ก็ผู้ <laughs> มีเข้าไปสองตัวแล้วแหละไอ้คู่ตัวดำๆผู้หนึ่งเมียหนึ่งเข้าไป ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเข้า เนี่ย ลูก นี่ลูกมา นี่ก็ไม่สบายด้วยนี่เนี่ยดูสิ ไม่สบายเนี่ย เนี่ยคือนมมันเป็นไรไม่รู้ไม่สบาย ตัวเนี้ย เนี่ย โอ้นมมัน แต่นี่มาเร็วโอ้ย หาแม่มึงไปหนุ่มแม่มึง อันนี้แม่นี้ ลงมาตรงคู่ อ้วนไปเลย หน้าปุ้มปุ้ย ที่ขนาดที่เดินก็ยังให้เขานะนี่อยากของเขา น้องสาว ที่เขาก็ให้เขาค่าเขาอยากก็ให้เขาค่าเดินก็ให้เขา อยากพูด ทางโน้นเขาไปขอผู้ใหญ่เขาว่ายังไงไม่รู้ จะไปเกี่ยวว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขารวยแล้วก็ไม่ให้ก็ไม่ช่วยเหลือ ไม่เคยคิดว่าจะยังไงไหนไม่เคยมาถาม อยู่พอได้กินก็ทำงานอะไรแข็งแรงอยู่ พอดีทั้งแฟนทั้งแม่ตายเดือนเดียวสองคนไม่มีอะไรเหลือไปยืมเงินยืมทองเข้ามา ก็มาขายบ้านใช้หนี้เข้าไปเหลือไม่กี่ตังค์ก็มาซื้อน้องสาวตรงเนี้ยที่ลาดปูนเนี่ย หลานมันพังหมดตีฉันกระดูกหักเข้าโรงพยาบาล ไม่มีเงินขายเตาแก๊สไม่อยากให้พูดมันยาว หลานมาตีฉันกระดูกหักไปนอนโรงพยาบาลสักหลายวัน ขายเตาแก๊สเนี่ยไปรักษาตัว ตอนนั้นก็กินเงินสูงอายุแค่เจ็ดร้อย ตอนนี้มาได้เงินพิการแปดร้อย ก็กินอยู่มาตลอด พอดีก็บัตรเอ ที่ อะไรล่ะสามสามร้อยน่ะบัตร เนี่ยบัตรเรียกไปถูก เขาขึ้นให้สองเป็นห้าเดือนที่จะมานี่แหละ ก็ให้เดือนละสามร้อยสามร้อยบาทช่วยเหลือคนจนอย่างแหละ ก็ถึงว่าไม่มีอะไรเหลือนอนคิดแล้วคิดอีก ตัดสินใจหลายครั้ง จะบอกสั่งน้องถ้ากูตายมึงมาดูเด้ออยู่นี่กูมีอะไร ตอนแฟนอยู่แฟนก็ทำงานอยู่ศาลคุมประพฤตินะ เขาช่วยเหลือประชาชนมีงานไหนฉันเคยออกหน้าออกตาฉันไปกับเขาหมดเขาก็รู้ที่ศาลคุมประพฤติเขาเอาไป สุรินทร์บัวเรืองอะไรฉันรู้หมดฉันเคยไป ไปกับแฟนตอนนี้เขามาเสียเขาเป็นเบาหวานเขาก็ป่วย เขาก็ตายได้ สามสี่ปีแล้วล่ะ ก็ไม่มีอะไร ก็กินไปใช้ไปก็หมด งานเราไม่ทำตาเสียก็ไปหาหมอหาหมอไปจีนตลอด